เอาไม้ไผ่ไปเลย ให้ตาทำธนูให้
ชุดดำ
หายใจ
พรุ่งนี้ได้อีกตัวหนึ่ง
โอ้ยไอคนนั้นยังเล่นไม่ได้หรอก น่าจะไข้กิน ไข้ขึ้น
จะเปิดเทอมแล้ว
อืมการบ้านยังไม่ทำเลยนะ
อะไรจะทำ
การบ้านน้องไม่ใช่การบ้านจัน
ก็ไม่ช่วยน้องทำล่ะ
น้องบอกไม่มีสี
เลยที่รู้กันมาทุกคนโตอย่างเท่าล่าเลย
เรื่องตัวยังก็เจงได้มันแต่งเวียนเปลี่ยนเป็นว่า
อันนี้อ่ะ
เฮ้ยเนี่ยต้องเจ็บตอนไหน อุ้ยกูตายใช่ไหม
พี่พิมพ์บอกให้พ่อไว้กล่องวิ่งก่อน เอ็งบอก
ลูกไม้อะไรไปโดนเนื้อขาด
วิ่งไม่ได้นะเนี่ยยังต้องทำหัวมันอีก เดี๋ยวตอนเย็นทำหัวให้
ตรงนี้เหรอ
อืม
เนี่ย
กัดตุยกัดถมมันเสมอគ្នា
ไม่มีใครเล่นบ้าง แม่มากลับมาเร็ว แม่มันกลับมาเร็ว
เกี่ยวบ่
ใช้ไม้เล็กหรือไม้ใหญ่พี่ ไม้ที่จะให้พ่อทำอันนี้
เอามาใส่
เอาห้างสั้นห้างยาว
อะ
เอาห้างสั้นห้างยาว
ห้างยาว
นะ
หางยาวๆเลยแต่หางยาวๆให้มันขึ้นไปสวย ไปเล่นไป ยังไปยังไปยังไป
อืม อืม
อันนี้แหละเผื่อนี่ เรามันเราไม่ค่อยได้ดี อันนี้มันไปเผื่อถ้ามันเอียงมาทางนี้มากก็ ตัดฝั่งนู้น ไม่ก็เพิ่มฝั่งนู้น ถ้ามันเอียงไปฝั่งนู้นก็เพิ่มฝั่งนี้นิดนึง
ถ้ากลัวมันจะบินได้พอดีนะ
ถ้ามันบินไม่ได้ล่ะ
ว่าตับแตก แล้วบินไม่ได้ก็ว่าตับแตก
ถ้ามันบินไม่ได้ก็ทำว่าวแต่ให้
នៅក្បាលវាទេ ទ្រូងវាធំពេកវី។
เราโตบักที่ได้มันจะเป็นเสียงใช่ไหม ดีมากเลย